ข้าวสารตัวนี้เนี่ยมันแปลเป็นข้าวเปลือกแล้วผมคุยกับโรงสีต่างยอดลดค้ำประกันเนี่ยก็คือค้ำที่ตัวข้าวเปลือกไม่ใช่ผมคำนวณดูแล้วนะฮะไอ้ธกสจ่ายไป700กว่าล้านนะฮะ ซึ่งตรงนี้ไม่มีใครได้ครับธนาคารได้คนเดียวแล้วโรงสีก็ไม่มีใครนะฮะ ก็อีกเรื่องนึงก็คือจังหวัดอื่นเนี่ยสารเนี่ย โรงสีเนี่ยแปลไปแล้วใช่ไหมฮะก็น่าจะนะฮะหมายความว่าอะไรคือตอนนี้จ้างรถแพงกว่าที่รัฐให้เราจ้างเพื่อไปนอนรอคิวว่าฉันอยากรีบส่งมอบ เฉพาะดอกเบี้ยที่วางครับถ้าส่งช้าเนี่ยถ้าไม่รีบสีเนี่ยข้าวจะเหลืองจะเสื่อม มันลดมันก็จะไม่ค่อยเสื่อม นะฮะก็คือถ้าอยู่แล้วครับ ครับแล้วก็ ในส่วนของค้ำประกัน10 ล้านบาทเนี่ยจะจำนำข้าวได้ 1,000 ตัน ที่จุนค่านะครับถ้าวางค้ำประกัน10 ล้านเนี่ยจะรับจำนำข้าวหอมมะลิ400 ตันนะครับ ส่วนนอกพื้นที่เนี่ยท่านรับจำนำข้าวหอมมะลิเนี่ยจะได้500 ตันครับ
ทางออก ทางฝ่ายเลขาฟังแล้วเป็นไง
ท่าน ประธานนะครับแล้วก็เนี่ยปีนี้ไปกำหนดว่า ให้เก็บแต่ละโกดังเนี่ยแยกเป็นชนิดข้าวนะครับประเด็นที่จะไปรายงานในส่วนกลางเนี่ยมันต้องบอกว่าโรงสีเปิดเมื่อไหร่